สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเกมใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นเกมที่ผมค่อนข้างติดเลย ทีเดียวก็ใน Steam ตอนนี้ครับ เป็นเกมชื่อว่า Loadout นะครับ Loadout นี้เป็นเกมฟรีนะครับเราสามารถ search ได้เลยใน Steam นะฮะ ก็จุดเด่นของเกมนี้คือเราสามารถสร้างอาวุธ แบบที่เราต้องการได้แบบไหนก็ได้ มีเป็นล้านๆแบบให้เราเลือกสร้างฮะ ถ้าคุณมีหัวสมองพอ อย่างเช่นถ้าเราจะเลือก ผมจะลองเข้าไปสร้างปืนหนึ่งให้ดูนะครับ สมมติว่าชื่อ A แล้วกันครับ ก็ปืนเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น launcher ซึ่งเป็นหัวระเบิดนะครับ หรือว่าเป็น beam คือเป็นเลเซอร์นะฮะ เป็น pulse pulse นี่คือเป็น กระสุนเด้งๆนะฮะ เป็นแบบหนามๆ หรือว่าเป็นปืนไรเฟิลก็ได้ พอเราเข้าไปในไรเฟิลเราก็เลือกเลยว่าจะกระสุนเป็นแบบไหน เป็นแบบเป็นเลือด หรือว่าเป็น สายฟ้า หรือว่าเป็น juice juice นี่ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ผมยังไม่แน่ใจ ก็ ฮะ ก็ปืนนี่ก็มีหลายแบบให้เราเลือก ก็เป็นระเบิดอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น bouncing ก็ได้ ยิงไปแล้วเป็นกระสุนเด้งๆ หรือ ทำให้เป็นแล้วถูกปุ๊บระเบิด หรือว่าเป็น จับเวลาก็ได้ฮะ แต่ก็ถ้าเข้ามาเล่นก็ลอง มาลองสร้างปืนเองได้นะครับ ปืนเนี่ย ถ้าเกิดเราจะอัปเกรดเนี่ย มันจะเป็น สกุลเงินสีฟ้านะฮะ นั่นคือ brute มันจะอยู่ด้านล่างฮะ ของผมมี 8,300 เข้ามาตอนแรกเขาจะให้มากี่ brute นี่แหละผมจำไม่ได้ครับ แต่เขาจะให้ brute มา แต่ว่าไอ้เงินเนี่ย เงินทองเนี่ย มันจะใช้กับ outfit นะครับ ก็คือ ตัวละครนะฮะ เป็นของแต่งกายนะครับ คือนั้นเราต้องเสียตังค์ เช่นถ้าเราอยากได้ อยากให้ตัวละครนี้ถอดกางเกงตอนเล่นนะฮะ ให้เหลือแต่หำนะครับ ก็ต้องจ่าย 35,000 ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่นะฮะ ของในเกมจริงนะครับ ก็ของในเงินจริงก็ ลองดู ผมว่าไอเทมนี้เทพสุดในเกมแล้วครับ โอเคฮะ เราจะเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่เกมที่ผมได้อัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้ผมจะเล่นให้ดู1เกมนะครับ เป็นเกมโหมด Kill Confirm นะครับ คือเราต้องยิงคนตาย พอเรายิงฆ่าเขาตายปุ๊บ เขาจะ drop หรือว่าทิ้ง ก้อนเป็นเหมือนหลอดสีฟ้าหรือสีแดงไว้นะฮะ ผมจำไม่ได้ เราก็ต้องเก็บเพื่อที่เราจะได้แต้มอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ถ้าเราสังเกตมันจะมี 700 กับ 600 ของเราจะเป็น 600 นะครับ ของเราเป็นสีเขียว เดี๋ยวผมจะลองฆ่าไอ้นี่แล้วก็ดูว่า ไอ้หลอดสีฟ้าที่ผมบอกนั่นมีไหมนะครับ ก่อนนี้ฮะหลอดสีฟ้าเราเก็บปุ๊บคะแนนเราก็จะเพิ่ม100นะครับ ใครถึง 3,500 หรือ 4,000 ก่อนนี่แหละครับก็จะชนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อน สมมุติว่าฝั่งศัตรูมันฆ่าเพื่อนเรานะครับเพื่อนเราก็จะ drop หลอดสีฟ้าถ้าเราไปเก็บก่อนศัตรูนะฮะมันก็จะขึ้นว่า kill deny แบบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมลองฆ่าไอ้นี่แต่ผมฆ่าไม่ได้นี่ฮะหลอดผมตกปุ๊บพอมันเก็บฝั่งนู้นก็จะได้แต้มนะครับ ก็เกมนี้มันมีหลายโหมดนะฮะมันมีโหมด Jackhammer มีโหมด Control Point นะครับ Jackhammer นี่เป็นเราไปเก็บ เหมือนว่าเป็นค้อนฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็ต้องเอากลับมาที่ฐานเรานะฮะพอเราถือค้อนปุ๊บ เราก็จะตีไม่ได้แต่วันหลังผมก็จะ เราจะยิงปืนไม่ได้แต่เราจะใช้ค้อนนั้นทุบคนตายได้ภายในครั้งเดียวนะฮะ วันหลังผมจะลองสาธิตเกมโหมดนั้นให้ดูบ้างนะครับ แล้วก็มีเกมโหมดนึงคือเก็บ อะไรนะเก็บเพชรนะครับ แล้วก็อีกเกมโหมดหนึ่งคือเป็นเกมโหมด Control Point คือ มันจะใน map มันจะขึ้น Control Point ให้เราเราก็ต้องรีบไปอยู่ตรงนั้นภายในกี่วิกี่วินะครับแล้วเราก็จะได้แต้ม ก็ส่วนวันนี้ก็ดูโหมด ผมไม่แน่ใจชื่ออะไรแต่ผมเรียกว่า Kill Confirm ไปก่อนแล้วกันมันเหมือนใน Call of Duty นะครับที่มันมีโหมด Kill Confirm ก็ ขอบคุณครับติดตามชมคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วก็ผู้โชคดีเราจะประกาศ ในอาทิตย์นี้แหละครับไม่นานเกินไปครับ นะครับขอบคุณมากครับเชิญชมคลิปต่อเลยครับ ครับ
You denied a kill. Kill confirmed. Kill confirmed. Kill confirmed.
Kill confirmed. You denied a kill. Kill assist. Kill assist. Kill assist. Kill confirmed. Kill confirmed. Kill confirmed. 5 captures remain.
Four captures remain. Kill denied. Three captures remain. Kill confirmed. 2 captures remain. 1 capture remains. You are victorious.